สบายดีสวัสดีครับพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ซองบ่าวเหนืออุดมไซ VIP พี่น้องเอ๋ยเนาะก็ตอนนี้เนาะพี่น้องเอ๋ยบ่าวเหนือเองก็ สิพาพี่น้องเขาไป กับน้องหุ่มเพิ่นพี่น้องเนาะก็สิไป แต่งอาหารกลางวันเนาะ อ่าอาหาร อ่าตอนสวยให้เด็กน้อยเนาะเด็กนักเรียนพี่น้องเนาะอ่าเด็กประถมนักเรียนอยู่บ้านบ่าวเหนือพี่น้องเนาะจังได๋ตอนนี้ก็สิ ไปแต่งกินนั่นบ่
แม่นแหละ
อ๋อ
ก็สิไปแต่งกินให้นักเรียนเพิ่น
อ่าสิเป็นเอื้อยเลี้ยงเนาะ
แม่นแหละ
สิกลายเป็นอันครูอนุบาลเนี่ยเนาะ <laughs> ทั้งแต่งกินทั้งสอนนักเรียนเพิ่น <laughs> เอ่อมื้อนี้ก็ถือว่าเป็น อ่าคือเป็นเฟียนเป็น หอบของ อ่าน้องหุ่มแม่นบ่สิไปแต่ง
โดย
เอ่อก็ถือว่าเพิ่นแต่งเพิ่นแต่งจังไดเพราะว่ามันต้องได้เปลี่ยนกันแบบใดเปลี่ยนไปแต่งกินให้นักเรียน
เดี๋ยวนี้ก็มาฮอดเฮือนของน้องหุ่มเนาะน้องหุ่มก็ไปจังซี่นะ
อ๋อ
เพิ่นก็สิอ่านัดเป็นจุเป็นจุเนาะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป
เอ่อคือ สิแบ่งเป็นกลุ่มเป็นเอิ้นว่าเป็นหน่วยจังซี่เนาะแม่นบ่
แม่นแหละ แม่น
อ๋อบ้านหนึ่งมันก็ แบ่งเป็นหน่วยเป็นหน่วยไปเนาะฮอด
แม่น
อ่าครอบครัวใดก็ต้องได้ไปแม่นบ่อ่าสาม
แม่นแหละ น้องหุ่มก็บ่ได้ไปโดนเนาะ
อ๋อโดย
ตั้งแต่ปีกายได้บ่เนื้อ
แม่นแม่นโอ้ปีกายบ่เหนือก็ไปได้เนาะแม่นบ่เฮาไปนำกันเนาะ
แม่น
อ่าต้องไปอันน่ะหมดบ้านบ่หรือว่าจั่งใด
บ่แม่นถ้าหากว่าอ่าลูกไผอ่ายังเรียนจังซี่เนาะ ลูกไผที่ว่าเข้าโรงเรียนอยู่บ้านจังซี่นะ
อ๋อ อ๋อ
ก็ต้องไปแต่งถ้าหากว่าลูกไผบ่เข้าโรงเรียนแล้วหรือว่ากายแล้วจังซี่นะก็บ่จำเป็นต้องไป
หรือว่า อ่าหรือว่ากายปะ กายประถมอยู่บ้านเราไปเรียนบ่อนอื่นจังซี้เนาะ
แม่นแหละก็บ่จำเป็นต้องไป
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้ก็น้องหุ่มก็ยังมีน้องสาวเฮียนสองคนเนาะ
<laughs> แม่น
อ่าก็เลยต้องได้ไปแต่งเนาะอ่า
แม่น
ก็ แสดงว่าตอนนี้เฮาก็สิ ได้ไปแต่งเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นแต่งหยังกินบ่บ่ฮู้เทื่อบ่
แม่นแหละ น้องหุ่มก็บ่ฮู้คือกันก็จะไปเบิ่งไปน้าสาวเพิ่นก็ไปแล้ว
อ๋อ อ๋อเป็นน้าสาวเป็นอันน่ะ อ่าน้าน้ากองหั่นบ่
แม่นแหละ
เออ
เพิ่นก็ไปต่างอาน้าบ่าวเนาะ
ก็ อ๋อโดยโดยโดยไปพี่น้อง อันนี้ก็สิพา อ่า พี่น้องเราไปกับน้องหุ่มเพิ่นพี่น้องไอ้ไปแต่งกินเนาะ นี่ก็นักเรียนเนาะเป็นอนุบาลเพิ่นอ๋อเพิ่น เพิ่นมีบิ๊กเลย อันน่ะโอ้ ยิ้มยิ้มยิ้มมึงเด้อ เออ อ่าเด้อ เป็นว่าเข้าโรงเรียนนะพี่น้อง นี่ก็จะเป็น อ่าเคิ้นว่า เฮือนครัวเนาะพี่น้องเอ้ย ก็จะเป็นเพิ่นเฮ็ด อ่าไว้แต่งกินโดยเฉพาะเนาะให้นักเรียนเพิ่น เออ เด้
Nó được cái bể cái cái đó là vào là mình đi ao vai mình
เออ โอ้ แกงหยังนี่น้องหุ่ม
ต้มมี่
อ๋อต้มมีต้มเส้นนี่นี่บ่
แม่นแหละ
เส้นหมี่นี่เนาะอ๋อเด้
แม่
แสดงว่าเฮ็ดหมี่นี่บ่กิน
แม่นแหละมันจะเฮ็ดมี่นี่ได้
อ๋อ บ่บ่ได้แต่งข้าวเนาะ
บ่
อ๋อเด้
โอ๊ะ
เพิ่นก็สิต้มหมี่นี่พี่น้องเอ้ยให้นักเรียนเพิ่นกินเนาะ อืม
กินลงก่อน
เออเพิ่นก็สิแต่ง เอิ้นว่าเส้นหมี่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่า ก็สิแต่งต่างข้าวนะพี่น้องเอ้ย อ่าเวลาที่ว่าเพิ่นมีแต่งผักแต่งซีนจังซี่เนาะเพิ่นก็ต้องได้ อ่าหุงข้าวนึ่งข้าวเนาะกินกับข้าวเนาะนี่เพิ่นก็ สิเอาเส้นมาเฮ็ดต่างข้าวเนาะพี่น้องให้เด็กเพิ่นกิน
ตอนนี้ว่าเราเราอมแบบกู อุ้มมันแน่นำ บุอุ้มมัน
นี่ก็น้องหุ่มน้องกองเพิ่นก็เริ่ม คั่วเครื่องหอมก่อนพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิเฮ็ดวิธีใดบ่าวเหนือก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะ
อ้าวไม่อยาก
น้องหุ่มน้องกองเพิ่นเป็นอันน่ะแม่ครัวจำเป็น <laughs> จักสิเกิดกินบ่เกิดกินก็พูดน้องหุ่มเพิ่น <laughs> บ่เกิดนี่โอ้เด็กน้อยไล่
การไม่อยากหลาย
ตอนนี้ก็น้องหุ่ม น้องกองเพิ่นก็เริ่มจะทำงานแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งก็เฮ็ดจะได้เนาะบัดนี้สิเป็นกินบ่บ่เป็นกินก็บ่เทื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ยานสิบ่เป็นกินหลายกว่า บ่เป็นกินนี่เด็กน้อยบ่กินแต่มันเสร็จแล้ว <laughs> น้องอุ้มน้องกองเอาไปสอบ <laughs> ตำคอยเด้มันคกอีแตก <laughs> ไปยังน้องหุ่ม เก็บผักหอม เก็บผักหอมใส่อยู่นั่นเขามีบ่ อ๋ออันนี้ก็สิเป็นส่วน ของโรงเรียนเพิ่นเนาะก็ ครูอาจารย์เพิ่นก็สิได้พาเด็กนักเรียนเพิ่น มาปลูกผัก นี่ เวลาปลูกผักแล้วเนาะใหญ่มาก็สิเอา อ่าแต่งนักเรียนกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องอุ้มมัน เข้าก็บ่ได้ซ้ำบัดนี้อ๋อ เพิ่นก็ป้องกันโจรเด้ น้องหุ่มเพิ่น
อยากได้แบบนี้แล้วก็มาใส่อยู่สวนเด้เนาะสวนน้องหุ่มนะ
เออเอาซื้อเหล็กนี่ไปใส่ส่วนน้องหุ่มให้ยานโจรสิลักเป็ดนี่ เป็ดน้องหุ่มนี่โจรลักก็ย้อนว่าบ่มี เหล็ก
ผักกาดเพิ่นงามงาม
สิเข้าเบิ่งข้างในก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งป้าดู เอ้เพิ่นมีอ่างเนาะ มีอุง ไว้เก็บน้ำเพื่อว่าจะเอาไปหดเนาะพี่น้องเอ้ยอ๋อสะดวกสบาย เด้เพิ่นก็เฮ็ดเฮือนห่มเนาะ เฮือนห่ม มีผักกาด งามงามพี่น้องเอ้ย มีผักบงน้ำอยู่ในนี่ก็ได้ โอ้โธ่ คักคักคักเนาะพี่น้อง นี่แหละชีวิตพอเพียงคือว่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองกินเอง การลดผ่อนการซื้อการจ่ายพี่น้องเอ้ย อ่าคักๆเนาะน้องหุ่มเนาะ
แม่นแหละ
มีสวนมีดิน อ่ากว้างแบบนี้เนาะถ้าว่าอยู่บ้านก็ดีได้เนาะอยู่ติดบ้านตัวเองเนาะแม่นบ่ มีดินกว้างจังซี่ ก็เฮ็ดสวนน้ำแบบนี้นี่โอ้สะดวกสบายก็สิบ่ได้เสียเงิน เนาะไปซื้ออยู่ตลาด <laughs> เอ่อ น้องหุ่ม ก็ไปเฮ็ดสวนก็เฮ็ดอยู่ไกลเนาะแม่นบ่เฮ็ดอยู่น้ำพุ่นจักไผจะลักก็บ่ฮู้ <laughs> ตื่นเช้ามาไปเบิ่งเขาเมียนอยู่ในหม้อเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เมียนใส่ท้องเพิ่นแล้วหมดแล้วน้องหุ่มไปซอกบ่เห็นแล้วจ้อยวับ เด้เพิ่นก็มีไอเดียแบบนี้เด้น้องหุ่ม ไอเดียปลูกผักหอมเพิ่นเด้ น้องหุ่มบ่มีดินอยู่ในบ้านหลายก็เฮ็ดแบบเขานี่ก็ได้ มื้อหน้าน้องหุ่มก็เอาบทเรียนเด้ ไปซอกอ่าอิหยังมาเฮ็ดคือเขานี่ก็ได้นี่ ตีนรถบ่สิเป็น
แต่ว่า
อิหยังก็ได้กระตุกก็ได้
ก็คือว่าหั้นแหละเนาะอยู่เรือนน้องหุ่มก็ บ่ฮู้ว่าสิปลูกบ่อนใดบ้านเราก็เพิ่นก็ปล่อยเป็ดปล่อยไก่เด้
อ๋อต้องได้เฮ็ดสูงเด้เนาะแม่นบ่
แม่นแหละ
แต่ว่าเฮ็ดต่ำนี่
ตกไก่ไปเคลียร์หมดแล้ว
บ่เหลือเนาะ โรงเรียนอยู่บ้านบ่าวเหนือหนองหุ่มเนาะก็ มีแต่ฮอด อ่าประถมเนาะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่อนุบาลเนาะ จนฮอดอ่าประถมเนาะก็หลังจากนั้นเนาะผู้ที่ว่าเรียนจบประถมอยู่บ้านบ่าวเหนือจังซี่เนาะเด็กน้อยเพิ่นก็สิได้ไปเรียนต่ออยู่บ่อนอื่นเนาะอยู่บ้านอื่นพี่น้องเนาะเออ อ้าวบัดนี้น้องหุ่มเพิ่นก็ปรุงเป็นเรียบร้อย <laughs> เฮ็ดแล้วบัดนี้เอ้าช่วยกัน <laughs> จักเป็นสูตรอีหยังก็บ่ฮู้บ่เหนือก็ได้ <laughs> น้องหุ่มเพิ่นเฮ็ดสูตรหยัง <laughs>
ขนาดน้องหุ่มเฮ็ดยังบ่ฮู้ว่าสุดหยัง
เฮ็ดเฮ็ดไป
สุดไหม
เฮ็ดสูตรใหม่เนาะ เออ สูตรหยังน้องหุ่มเพิ่นก็ว่าตัวเองบ่ฮู้เนาะเฮ็ดไปจังซั่นเนาะ ฟังแต่เพิ่นแนะนำแล้วก็เพิ่นก็ว่าเฮ็ดไปโลดเพิ่นว่าเนาะ ฮอดโมงเวลานักเรียนเพิ่นจะกินเนี่ยเพิ่นมาล่ะเด้ ฉะนั้นเราต้องได้เฮ็ดไปก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย สูตรแบบใดก็ค่อยว่ากันตามหลัง น้องหุ่มน้องกองเพิ่นเนาะ ก็ได้แต่งกิน สุกเป็นเรียบร้อยเด้ตอนนี้เพิ่นก็ ตัก เพื่อว่าจะไปยายให้ น้องๆนักเรียนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็สิไปยายแต่ละห้องเนาะ เพิ่นก็สิอยู่ในห้องท่าแล้วก็สิไปยายให้เพิ่น เออเออ นี่ก็ นักเรียนห้องปห้า เพิ่นก็สิมีถ้วยมีบ่วงของเพิ่นเด้เด้
ปลาทุ่งนา
เอาเก็บถ้วยเก็บบ่วงเก็บถ้วยเก็บบ่วง เพิ่นมาแต่ละคนเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิเกี่ยมถ้วยเกี่ยมบ่วงเกี่ยมธง ของไผของมันได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เขาเอาถ้วยมาแต่บ้านหนูเด้เอาใส่ อ่า ธงเนาะเพิ่นก็พายมา มาเข้าโรงเรียน หลังจากนั้นเนาะก็อาหารสุกจังซี่เนาะ ก็สิต้องได้เอาถ้วยเอาบ่วงอยู่ธงออกเนาะพี่น้องเอ้ย ดีๆเด้น้องหุ่มบ่พอ <laughs> คือพี่กายแม่นบ่ ไปตักบ่พอ <laughs> เพราะว่าคือว่าแล้วมันก็มีจำกัดเนาะนักเรียนก็หลายพี่น้อง เราก็ต้องได้ตักเทื่อละเล็กละน้อยเนาะแบ่งปันกัน อ่าปันอาหารสวย อันนี้ก็สิเป็นห้องปห้าพี่น้องเนาะ เอ้นี่ก็น้องมนต์เด้นี่นะ <laughs> น้องมนต์น้องสาวของน้องหุ่มพี่น้องเอ้ยนี่ มันก็เรียนห้องปห้าเนาะกับปีสุดท้าย <laughs> บ่ให้น้องสาวเลย <laughs> น้องสาวเพิ่นเอาถ้วยปะให้เพิ่นเด้น้องสาว เพิ่นถ้วยเพิ่น <laughs> เพิ่นเอาถ้วยปะทาน้องหุ่มสิตักใส่ให้เด้เพิ่น เออ น้องสาวเพิ่นกำลังเขียนหนังสือเด้นี่ก็ นี่ก็สิเป็นห้องป .สี่ เนาะ น้องๆเพิ่น เกียมเกียมเกียมธงเกียม อ่าถ้วย ตักดีๆเด้บ่พอเด้ บ่พอเด้น้องหุ่มสิได้ออกเงิน <laughs> น้องหุ่มสิได้ออกเงินไปแต่งซื้อขนมแทนให้เพิ่นเด้ จังได้ แล้วแหละหมดแล้วอะ
แม่นแหละแล้วแล้วเด้เนาะ
เบิ่งยังเหลืออยู่อ่ะ
กลับบ้านแดเนาะ
อ๋อนักเรียนส่วนหลายเพิ่นก็กลับบ้านครึ่งหนึงเนาะ
แม่นแหละยังคงนึง
เบิ่งยังเหลือหลายบ่เด้
ใน
โอ้ก็ถ้าว่ายังเหลือน้อยหนึงเนาะก็ถ้าว่าเพิ่นอยู่ครบก็อาจสิบ่พอเนาะเอ่อเนาะ ก็ปกตินี่ผ่านมานี่เพิ่นเอาซีนเด้เนาะครัวใส่เนาะ
แม่นแหละ
แล้วว่า
กับ
ปลากระป๋องเนาะ
ครัวใส่ผักแม่นแหละ
เออ ตอนนี้เพิ่นก็เปลี่ยนเมนู
โอ้สิบเอ็ดโมงแล้วได้บ่เนาะ
นี่ก็พอดีตอนสวยเนาะเพิ่นก็ อ่าพอดีกินข้าวสวยเลย
แม่น
บางคนก็สิกินบ่ได้กลับบ้านเนาะเพิ่นก็สิอยู่ท่านี้เลย
แม่น
เอ่อบางคน อ่าก็ได้กลับบ้านเนาะเออ เออมันก็สบายเนาะน้องผมเนาะมีน้ำพร้อม ไปล้างแป้ง
โอ้แต่บ่มีน้ำ ไปล้างน้ำห้วยพุ่นเด้อ
แม่น <laughs> ถ้าบ่มีน้ำก็สิได้โอ้จับนี่ไปล้างอยู่ห้วยพุ่นก็บ่แม่นธรรมดาเด้หนักก็หนักเลยเนาะ
แม่นแหละ
เด้ไปล้างแป้งกินแล้วก็ได้มาล้าง ถ้วยล้างบวงที่นี่เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ สะดวกสบายอยู่ ก็ถือว่าโชคดีเนาะที่น้ำออกเนาะพี่น้องเอ้ย ส่วนใหญ่ส่วนหลายก็บ่ค่อยออกเด้น้ำก็ได้ เรียบร้อยแล้วบ่
แม่นแหละ
แสดงว่าตอนนี้ก็สิได้กลับเนาะ
แม่น ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมง
อ๋อ ก็พอดีตอนเที่ยงเนาะ
แม่น
ก็พอดีเที่ยงพอดีเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็น้องหุ่มเพิ่น ก็ไปแต่งกินมื้อนี้เนาะก็จักคือว่าแหละน้องหุ่มเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ว่าสูตรอิหยัง เพิ่นก็เฮ็ดมั่วเพิ่นว่า <laughs> จักสิถึกใจถึกปากอ่าเด็กน้อยเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเห็นว่าตักแล้วก็เด็กน้อยเพิ่นก็จับยัดจับยัดใส่ <laughs> บ่บ่ได้
แซ่บ
เอ่อน่าจะแซ่บหมู่เนาะเพราะว่าบ่ได้ตำหนิอีหยังเด้เอ่อเด็กน้อยเพิ่นถ้าว่าบ่แซ่บเพิ่นก็ว่าสิ เพิ่นก็สิบอกว่าบ่แซ่บเด้เนาะเด็กน้อยเพิ่นก็ได้แต่อันนี้เพิ่นมิดเลยเด้ตักใส่แล้วมันจับใส่จับตัก
แม่นแหละ
<laughs> ตักใส่แล้วก็จับใส่เลย อ๋อแสดงว่ามันก็ค่อนข้างอาจจะแซ่บหน่อยนึงเนาะบ่แซ่บหลายก็ได้ รู้สึกก็ดีใจเนาะอ่าดีใจที่ว่าเห็น
แม่นแหละ
อ่าน้องๆเพิ่นก็มีความสุขเนาะ
เห็นน้องๆเพิ่นกินก็เพิ่นแซ่บ แม่นแหละเพิ่นกินมันเพิ่นมีความสุขเราก็ดีใจ
แม่นเพิ่นมีความสุขเฮาก็ดีใจพี่น้องเอ้ยบ่คือน้องหุ่ม อ่าบ่าวเหนือตอนน้อยจังซี่ก็คือกันเด้เนาะ อ่าแต่ว่า
แม่น
มีคนมาแต่งให้กินเสียโอ้ดีใจเนาะอันว่า
แม่นแหละ
ถ้าในบางเทื่อนี่ไปเบิ่งมันน่ะย้านสิย้านเองสิบ่ได้กินแม่นๆย้านเองสิบ่ได้กินเด้จับธงไปยืนท่า เออบางครั้งก็บ่ได้กินเนาะญาติกันเออบางครั้งก็ได้กินเด้เออแต่ตอนนี้ก็มาเห็นน้องๆเพิ่นก็ถือว่าดีใจเนาะมาแบ่ง อ่าความมักความแพงให้น้องเพิ่น อ่าเพิ่นก็โอ้ดีใจ อ่าได้กินของอร่อยเนาะ <laughs> เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นจะมักกินระบบนี้ได้เนาะ
แม่นแหละ
มักกินระบบขนมบ่กินอ่าระบบเส้นหมี่จังนี้เนาะอ่า หรือว่ามาม่าจังซี่เนาะแต่ว่าเฮามาเฮ็ดกินแต่งให้เพิ่นกินจังซี่เนาะหรือว่าซีนอีหยังกันแล้วแต่เพิ่นก็มักเลยเนาะอันบ่
แม่น
อ่าบางครั้งเพิ่นก็กินอยู่นี่อิ่มแล้วเพิ่นก็บ่ได้สนใจอยู่บ้านเนาะแต่ว่าน้องหุ่มนี่ บ่คาดเด้เนาะอยู่บ้านเนาะกินอยู่โรงเรียนก็กินได้กินอยู่บ้านก็กิน <laughs> กินหลาย
แม่นน้องคงจะนะ
<laughs> อาจารย์นั้นอีก <laughs> โอ้น้องหุ่มนี่กินหลายเนาะซั่นน่ะ เออ
กินหลายโอ้ ตอนนั้นตุ้ยได้บ่เนื้อ
แม่นเนาะอาจสิเป็นหลายยันตุยเนาะ อ๋อตอนนั้นนี่น้องหุ่มเพิ่นหนักเด้เนาะน้ำหนักก็ได้
ตอนนี้ก็ตุ้ยได้เดี๋ยวนี้ มีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าป้าเดี๋ยวนี้น้องหุ่มก็เริ่มมีแก้ม
<laughs> ก็เริ่มมาแก้มแล้วเนาะฟันมานี่แก้มหายเนาะ
<laughs> เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้น้องหุ่มก็เริ่มตุ้ยแล้วเด้เพิ่น
อ๋อเนาะ
ตอนนี้ก็ยอมรับว่าตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มตุ้ยแล้วเนาะเพราะว่า
น้ำหนักก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะอันบ่ก็จะฮอดอ่าห้าสิบกว่าหน่อยหนึงแล้วบ่ฮอดแล้วบ่
น้ำหนักก็ขึ้นแล้ว
น่าจะฮอดเนาะ
คันสิเอ่อขึ้นก็ขึ้นห้าสิบเอ็ดหั้นแหละเนาะ
อืมประมาณห้าสิบเอ็ดเนาะ
แม่น
ผ่านมานี่โอ้ลดลดหลายเนาะแม่นบ่ลดฮอด
<laughs> สี่สิบหก
อ่าสี่สิบหกเนาะหลังจากนั้นไปผ่าตัดอ่าไทรอยด์เนาะ
เออแม่นแหละ
ไทรอยด์กลับมาก็ น้ำหนักก็ขึ้นเลยเนาะวุบวุบวุบเลย
แม่นแหละขึ้นปุ๊บเลย
ปาฮอดอ่าห้าสิบปลายแล้วเนาะเกือบห้าสิบเอ็ดแล้วเด้โอ้ถือว่าโอเคแล้วเด้
เออแม่นแหละ เติมอีกอ่าสี่กิโลก็พอ
<laughs> ตื่มสี่ห้ากิโลแล้วก็โอเคเนาะ อ่าตอนนี้ก็พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่ามีแก้มแล้วเด้ <laughs> แก้มก็ใหญ่ออกปูดออก <laughs> เห็นว่าพันมาเนี่ยมันแห้วเขาเนาะ <laughs>
แม่นแหละตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองตุยแล้ว
อ๋อ ตุยก็ลืมแล้วเด้ไปใส่ก็ยุ่งยากเลยถ้าว่าตุยหลายก็ได้เออ
แม่นแหละเพิ่นก็ว่าอ่าถ้าน้องหุ่มตุยอ่าถ้าหากว่าน้องหุ่มเป็นอ่าแบบว่าอันตุยคือเนาะน้องหุ่มก็จะเป็นคนใหญ่เด้
<laughs> เสียงใหญ่
คนใหญ่ได้น้องหุ่มก็เป็นคนสูงเด้แล้วก็ตุยขึ้นเด้ก็จะเป็นคนใหญ่ได้หุ่มน้องหุ่มบ่แม่นคนธรรมดา
อ่า <laughs> เออถ้าใหญ่
ใหญ่สูงเด้เพิ่นว่า
ถ้าว่าตุยเกินไปมันก็ลำบากเนาะมันก็มีก็เอิ้นว่ามีอ่าเอิ้นว่า มันบ่ดีต่อร่างกายเนาะส่วนหลายก็สิเป็นระบบคือเอิ้นว่าอ่าความดันเนาะตั้งทรงจังซี่เด้ถ้าว่าคนตุยเด้คนตุยหลายก็สิเป็นแบบนั้นเนาะนอนก็โกนคากคากคาก <laughs> ส่วนหลายก็ได้แต่ว่านอนกับคนตุยนี่อ้อโกนแห้งเด้เออตอนกลางคืนก็ได้เอออ่ะก็คือว่าแหล้วเนาะน้องหุ่มเนาะแม่นบ่สำหรับอ่าคลิปที่เบาเหนือกับน้องหุ่มได้พาพี่น้องเราไปแต่งกินให้อ่าน้องๆเนาะเด็กน้อยนักเรียนอยู่โรงเรียนอ่าบ้านเบาเหนือน้องหุ่มเนาะก็สิมีเพียงเท่านี้เนาะ
โดย
เออก็สิได้อำลาพระจากกลับกันพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮาเนาะอ่าปีใหม่นี้ก็ขอให้ร่ำรวยถูกเลขอ่าหกตัวเนาะอ่ารางวัลที่หนึ่งพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเฮ็ดหยังก็ให้มีเฮ็ดหยังก็ให้ได้เนาะอันบ่
โดย
อ่าตลอดปีตลอดไปแหละพี่น้องเอ้ยก็เสียลาไปจากเพียงเท่านี้เนาะอ่าพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย
โดย